ชื่อเรื่อง เมื่อความทุกข์พาฉันเดินเข้าสู่ทางธรรม เสียงดนตรีบรรเลงเบาขึ้น close quote พูดแล้ว ครั้งหนึ่งในชีวิตของฉัน ฉันคิดว่าตัวเองมีทุกอย่างครบถ้วนแล้ว การงานที่มั่นคง เพื่อนฝูงที่รายล้อม ความสะดวกสบาย ที่ใครหลายคนอาจปรารถนา แต่แล้ว ทุกอย่างที่ฉันเคยยึดถือไว้ กลับไม่สามารถปกป้องป้องของฉันจากความทุกข์ ความทุกข์นั้นมาในหลายรูปแบบ บางครั้งมาในรูปความผิดหวัง บางครั้งมาในรูปของการพลัดพราก และบางครั้งก็มาโดยที่ฉันไม่รู้ตัว ว่าใจของฉันกำลังแบกมันเอาไว้ ในวันที่ฉันล้มลงกับความทุกข์ ฉันถามตัวเองว่า จะมีทางไหนบ้าง ที่ทำให้ใจของฉันกลับมาสงบสุขได้อีกครั้ง และนั้นคือจุดเริ่มต้นที่ฉันหันหน้าเข้าสู่การปฏิบัติธรรม ฉากเล่าเรื่อง ฉันเริ่มจากสิ่งเล็กที่สุดสุดแค่หยุดแล้ว หายใจ เสียงลมหายใจของฉันเอง ที่ไม่เคยสนใจมาก่อน กลายเป็นเครื่องเตือนว่า ฉันยังมีชีวิตอยู่ตรงนี้ ในปัจจุบัน ขณะไม่ใช่ในอดีตที่เจ็บปวด ไม่ใช่อนาคตที่ยังมาไม่ถึง วันแล้ววันเล่า ฉันนั่งกับความเงียบ นั่งกับตัวเอง นั่งกับใจที่ยังไม่คุ้นชิน บางวันใจฟุ้งซ่าน บางวันก็ท้อแท้ แต่เมื่อฉันยอมรับว่า นั่นคือธรรมชาติของใจ ฉันก็เริ่มเข้าใจว่า ไม่ใช่หน้าที่ของฉันที่จะต้องบังคับมัน แต่เป็นหน้าที่ที่จะมองเห็นมันตามความเป็นจริง จังหวะเน้นเสียง ฉันค้นพบว่า ความทุกข์ที่ฉันเคยเกลียดชัง แท้จริงแล้ว คือครูผู้ยิ่งใหญ่ เพราะถ้าไม่มีความทุกข์ ฉันก็คงไม่หันมาเดินบนเส้นทางนี้ ทุกครั้งที่ความทุกข์เกิดขึ้น ฉันเริ่มไม่ถามว่าทำไมมันต้องเกิดกับฉัน แต่กลับถามใหม่ว่า ความทุกข์นี้กำลังสอนอะไรฉันอยู่ เปลี่ยนโลกภายนอกของฉัน แต่เปลี่ยนสายตาที่ฉันมองโลก ฉันยังคงทำงาน ฉันยังคงผู้คน ฉันยังคงมีเรื่องราวมากมายในชีวิต แต่ลึกในใจ ฉันเริ่มเรียนรู้ที่จะวางและปล่อย สิ่งใดที่เกิดมาแล้ว ย่อมดับไป สิ่งใดที่ได้มาแล้ว ย่อมพลัดพรากไป นี่คือธรรมชาติอันแท้จริง และเมื่อฉันยอมรับความจริงเช่นนี้ ใจฉันก็ค่อยสงบลง เหมือนผิวน้ำที่คลื่นค่อยหายไป วันนี้ฉันยังคงปฏิบัติธรรมอยู่ ไม่ใช่เพราะฉันอยากหนีทุกข์ แต่เพราะฉันเห็นแล้วว่า ทุกข์และสุขต่างเป็นครู ที่พาฉันให้เข้าใจความจริงของชีวิต เสียงดนตรีจบอย่างสงบเบา เปิดฉากด้วยดนตรีช้า close quote เมื่อฉันเริ่มต้นการปฏิบัติธรรม ช่วงแรกทุกอย่างเหมือนง่ายดาย นั่งนิ่งก็เหมือนใจสงบ หายใจก็รู้สึกสดชื่นโล่งเบา แต่พอนานเข้าฉันก็ได้พบความจริงว่า ใจของฉันนั้นไม่เคยหยุดนิ่งเลย แม้แต่วินาทีเดียว บางครั้งมันพาไปคิดเรื่องอดีตที่เจ็บปวด บางครั้งก็พาไปคาดหวังอนาคตที่ยังมาไม่ถึง และยิ่งฉันพยายามกดข่มไม่ให้คิด ใจก็ยิ่งดิ้นรนเหมือนคลื่นในทะเล ฉากเล่าเรื่องมีอยู่คืนหนึ่ง ฉันนั่งสมาธิอยู่เพียงลำพัง ใจฟุ้งซ่านจนเหนื่อยล้า ความคิดวิ่งพล่านเหมือนฝูงนกที่ไม่หยุดบิน ฉันเผลอตำหนิตัวเองว่า ทำไมฉันถึงสงบไม่สักที และในความสิ้นหวังนั้นเอง ฉันได้ยินเสียงครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งที่เคยสอนว่า อย่าพยายามทำใจให้สงบ แต่จงเฝ้ามองใจที่ไม่สงบ ฉันจึงเปลี่ยนวิธีใหม่ ไม่ฝืน ไม่ดัน ไม่กดข่ม แค่เฝ้ามอง ดูมันคิดไปเอง ปล่อยให้มันเกิด แล้วก็ดับ เวลาผ่านไปเพียงไม่นาน ฉันก็เหมือนได้เห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็น ความคิดทั้งหลาย เปรียบเหมือนก้อนเมฆที่ลอยผ่านฟ้า ฟ้าไม่เคยโกรธ ไม่เคยยึด ไม่เคยเหน็ดเหนื่อย มันแค่เปิดกว้าง ให้ทุกก้อนเมฆผ่านเข้ามา แล้วผ่านออกไป จังหวะเน้นเสียง ในค่ำคืนนั้น ฉันจึงเข้าใจว่าความสงบแท้จริงแล้ว ไม่ใช่การไม่มีความคิด แต่คือการไม่ถูกร้อยลัดด้วยความคิด ใจที่เคยดิ้นรน ค่อยคลายความเหน็ดเหนื่อย ค่อยหายไป และสิ่งที่เกิดขึ้นแทนคือความอ่อนโยนที่ฉันมีต่อตัวเอง บทสรุป วันต่อมาฉันมองโลกด้วยสายตาที่ต่างออกไป เวลามีปัญหา ฉันไม่เร่งหาคำตอบเหมือนเคย แต่กลับหันมาฟังเสียงของใจ ว่ามันกำลังดิ้นรนเพราะอะไร บางครั้งปัญหาก็แก้ได้ด้วยเหตุผล แต่หลายครั้งปัญหาคลี่คลายได้เอง เพียงเพราะฉันหยุดเอาใจไปแบกมันไว้ตลอดเวลา และทุกวันฉันก็ยังคงนั่งอยู่กับใจที่ไม่หยุดนิ่ง เพราะฉันรู้แล้วว่า แม้มันจะไม่สงบเสมอไป แต่ทุกการรับรู้ทุกการปล่อยวางคือการเรียนรู้บทใหม่ ที่ทำให้ฉันเดินใกล้สู่ความจริงมากขึ้น Open quote เสียงดนตรีค่อยเบาลง Close quote คุณอยากได้พบครูผู้ชี้ทาง Open quote เสียงนกยามเช้าเบาเวาคล้อเสียงกลองไม้ตีจังหวะช้าปะชะพูดแล้ว หลังจากที่ฉันพยายามปฏิบัติด้วยตนเองอยู่หลายเดือน แม้จะเห็นแสงแห่งความสงบในบางครั้ง แต่ในหลายคราใจฉันก็ยังเต็มไปด้วยคำถาม ฉันไม่รู้ว่าที่กำลังทำอยู่นั้นถูกหรือผิด ก้าวไปข้างหน้าหรือถอยหลัง และความสงสัยเหล่านี้ ก็ค่อยกลายเป็นภาระใหม่ในใจ วันหนึ่ง ฉันได้ยินข่าวว่ามีครูบาอาจารย์ผู้เคร่งครัดรูปหนึ่ง ท่านจำพรรษาอยู่ในป่าเงียบสงัดทางภาคเหนือ ฉันไม่รู้ว่าท่านจะเมตตาให้คำแนะนำแก่คนธรรมดาอย่างฉันหรือไม่ แต่ในใจลึกก็รู้สึกว่า ฉันต้องลองไป ฉากเดินทาง ฉันเดินทางหลายชั่วโมง ผ่านถนนลูกรังคดเคี้ยว ผ่านทุ่งนาเขียวขจี และป่าเขาสูงชัน สุดท้ายก็มาถึงวัดเล็กกลางป่าเงียบ มีเสียงลมพัด และเสียงนกร้อง สลับกับความเงียบว่าง บรรยากาศนั้นทำให้ใจฉันสงบลงตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินเข้าไป ฉันได้พบครูบาอาจารย์รูปนั้น ท่านนั่งอย่างเรียบง่ายใต้ต้นไม้ใหญ่ แววตาของท่านสงบ จนฉันไม่อาจละสายตาได้ เหมือนท่านกำลังอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มเปี่ยม โดยไม่ต้องเอ่ยคำใดเลย บทสนทนา ฉันกราบแล้วเอ่ยถามด้วยความสับสนว่า หลวงพ่อครับ ผมพยายามปฏิบัติ แต่ใจยังฟุ้งซ่านไม่สงบเสียที ผมผิดตรงไหนหรือเปล่าครับ ท่านยิ้มเล็กน้อยแล้วตอบเสียงเรียบว่า ลูก การที่ใจฟุ้งซ่านไม่ใช่ความผิด แต่เป็นธรรมชาติของใจ เราไม่ต้องการให้ใจหยุดคิด เราเพียงแต่เรียนรู้ว่าใจมันคิด และไม่หลงเชื่อตามไปเท่านั้น คำพูดนั้นเหมือนน้ำใสที่รดลงบนใจอันร้อนรุ่ม ฉันเงียบไปนานก่อนจะเอ่ยว่า แล้วผมจะเดินบนเส้นทางนี้ได้อย่างไรครับ ท่านตอบเพียงว่า ให้หัดกลับมาที่กาย กลับมาที่ลมหายใจ ไม่ต้องดิ้นรนหาความสงบ เพราะยิ่งดิ้นรนก็ยิ่งทุกข์ ให้เฝ้ามองทุกอย่างเกิดขึ้น แล้วก็ดับไป นี่แหละคือหนทางแห่งความจริง จังหวะเน้นเสียงคำสอนของท่านไม่ยาวนัก แต่ทุกถ้อยคำเหมือนคมมีดที่ตัดความสับสนออกจากใจฉัน ฉันเหมือนได้พบเส้นทางที่แท้จริง ไม่ใช่เส้นทางที่เต็มไปด้วยความพยายามบังคับ แต่เป็นเส้นทางของการว่างและการรู้ บทสรุป วันนั้นฉันกลับออกมาจากวัด หัวใจไม่ได้เต็มไปด้วยความสงบถาวร แต่เต็มไปด้วยความเข้าใจใหม่ว่า การปฏิบัติธรรมไม่ใช่เพื่อให้ใจหยุดคิด แต่เพื่อให้ใจหยุดหลงตามมันไป ฉันเดินทางกลับบ้าน พร้อมกับตั้งปณิธานในใจว่าจะไม่ปฏิบัติเพื่อหนีทุกข์อีกต่อไป แต่จะปฏิบัติเพื่อเรียนรู้ความจริง ไม่ว่าความจริงนั้นจะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ก็ตาม Open quote เสียงลมพัดผ่านป่า ดนตรีแผ่วเบา ทิ้งท้ายอย่างสงบ ทดสอบใหญ่แห่งใจ Open quote เสียงระฆังเบาดังขึ้น เปิดด้วยเสียงฝนโปรยลงมา Close quote ผู้เล่า หลังจากกลับมาจากวัด ฉันเริ่มฝึกตามที่หลวงพ่อสอน หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ ไม่บังคับ ไม่ดิ้นรน เพียงเฝ้ามองความคิดเหมือนเมฆที่ผ่านไป ช่วงแรกใจยังคงวิ่งพล่าน แต่ฉันค่อยเห็นความจริงว่า ทุกสิ่งเกิดขึ้น แล้วก็ดับไป แม้ความทุกข์ที่ใหญ่โตในใจก็เช่นกัน แต่ไม่นาน ชีวิตก็ส่งบททดสอบครั้งใหญ่เข้ามา บททดสอบที่ทำให้ฉันได้รู้ว่า คำสอนที่เข้าใจเพียงในใจ จะมั่นคงจริงหรือไม่ เมื่อเจอเหตุการณ์จริง ฉากเหตุการณ์ วันหนึ่ง ฉันได้รับข่าวร้าย คนที่ฉันรักมากที่สุดในชีวิตจากไปอย่างกะทันหัน หัวใจฉันราวกับแตกสลาย น้ำตาหลั่งไหลไม่หยุด ความเจ็บปวดนั้นรุนแรง จนฉันแทบลืมลมหายใจของตนเอง ในวินาทีนั้นเอง ความคิดมากมายพุ่งเข้ามา ทำไมต้องเกิดขึ้นกับฉัน ฉันจะอยู่ต่อไปอย่างไรโดยไม่มีเขา ความโศกเศร้าแทบกลืนกินทุกสิ่ง แต่ท่ามกลางเสียงสะอื้นฉันนึกถึงคำครูบาอาจารย์ที่ว่า เฝ้ามองทุกอย่างเกิดขึ้น แล้วก็ดับไป ฉากฝึกปฏิบัติจริง ฉันจึงหลับตาลง สูดลมหายใจยาวนาน แม้น้ำตาจะยังรู้สึกถึงร่างกาย รู้ถึงใจที่กำลังเจ็บ รู้ถึงความคิดที่กรีดร้องอยู่ภายใน ฉันไม่ห้ามมัน ไม่บังคับให้ความสราหายไป แต่ยอมรับว่านี่คือสิ่งที่ใจฉันกำลังเผชิญ และในความยอมรับนั่นเอง ฉันเห็นว่า แม้ความทุกข์จะใหญ่เพียงใด แต่ก็ไม่สามารถอยู่ได้ตลอดไป ทุกการร้องไห้ค่อยนี้เบาลง ทุกการกรีดร้องในใจ ค่อยสงบลง และฉันก็ตระหนักว่า การสูญเสียคือธรรมชาติที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยง จังหวะเน้นเสียงในค่ำคืนแห่งความสรา ฉันไม่ได้ชนะความทุกข์ แต่ฉันได้เรียนรู้ที่จะไม่แพ้ มันฉันไม่ได้ผลักไสมันออกไป แต่ยอมรับให้มันเข้ามาแล้ว เฝ้ามองมันค่อยจ้อยจางหายเหมือนคลื่นที่สลายไปทะเล บทสรุปเมื่อถึงรุ่งเช้า ฉันมองออกไปเห็นแสงอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้า และใจฉันก็เข้าใจมากกว่าที่เคย ว่าไม่มีสิ่งใดจีรังยั่งยืน แม้แต่ความทุกข์ บททดสอบครั้งนี้ทำให้ฉันซาบซึ้งคำสอนของครู ไม่ใช่เพราะมันทำให้ฉันไม่เจ็บปวด แต่เพราะมันทำให้ฉันเรียนรู้ว่า แม้ในความเจ็บปวดใจยังคงสามารถวางได้ และนี่เองคือพลังที่แท้จริงของการปฏิบัติธรรม เสียงฝนค่อยหยุด ดนตรีแผ่วเบา จากความทุกข์ สู่ความเมตตา Open quote เสียงระฆังเบา ดังขึ้น เปิดด้วยเสียงสายลมอ่อน Close quote ผู้เล่า การสูญเสียครั้งใหญ่เคยทำให้ฉันคิดว่า โลกนี้มืดมนเกินกว่าจะก้าวเดินต่อไป แต่เมื่อฉันเรียนรู้ที่จะเฝ้ามองความทุกข์ โดยไม่ผลักไสหรือกอดรัดมันไว้ ฉันกลับพบความจริงว่า ความทุกข์ไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นครูที่ทำให้หัวใจอ่อนโยนขึ้น ฉากแปรเปลี่ยน เมื่อฉันมองย้อนกลับไป ฉันเห็นว่าทุกคนล้วนกำแบกความทุกข์ของตนเอง ไม่มากก็น้อย บางคนยิ้ม แต่ในใจร้องไห้ บางคนเข้มแข็ง แต่ในใจอ่อนล้า ฉันจึงเริ่มเข้าใจว่า ไม่ใช่เพียงฉันที่เจ็บปวด แต่คือมนุษย์ทุกคน ความเข้าใจนี้ทำให้หัวใจฉันค่อยเบิกบานความโศกเศร้าที่เคยทำให้ใจแคบกลับเปิดทางให้ความเมตตาแผ่ขยาย ฉันอยากแบ่งปันสิ่งที่ได้เรียนรู้ ไม่ใช่ด้วยคำพูดใหญ่โต แต่ด้วยการเป็นเพื่อน เป็นที่พึ่ง เป็นแสงเล็กๆ ให้แก่ใครก็ตามที่กำลังมืดมน ฉากพบครูอีกครั้ง เมื่อฉันกลับไปหาหลวงพ่ออีกครั้ง ฉันเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ท่านฟัง ท่านเพียงพยักหน้าแล้วกล่าวว่า นั่นแหละลูก การปฏิบัติธรรมไม่ได้ทำให้เราไม่มีทุกข์ แต่ทำให้ทุกข์นั้นกลายเป็นเมตตา เมื่อใจเข้าใจตนเอง ใจก็ย่อมเข้าใจผู้อื่น คำพูดนั้นทำให้ฉันยิ้มทั้งน้ำตา เพราะฉันรู้แล้วว่าเส้นทางนี้ไม่ใช่การหนีโลก แต่คือการกลับมาอยู่ในโลกด้วยหัวใจที่กว้างขึ้น บทสรุปจากวันแรกที่ฉันล้มลงเพราะความทุกข์จนถึงวันนี้ ฉันเรียนรู้ว่าทุกข์คือครูสุข และการปฏิบัติธรรมคือเส้นทางกลับบ้านของหัวใจ แม้ชีวิตยังคงมีเรื่องราวมากมาย แต่ฉันไม่อีกต่อไป เพราะทุกสิ่งเกิดขึ้นก็ย่อมดับไป สิ่งที่คงอยู่จริงๆ คือความเมตตาที่เราสามารถมอบให้แก่กัน และนี่คือการเดินทางของฉัน จากความทุกข์ที่กดทับสู่ความเมตตาที่เบิกบาน ดนตรีสงบไพเราะค่อยเบาลง ปิดท้ายด้วยเสียงระฆังหนึ่งครั้ง Close quote ซีที่ติดตามและเป็นแรงใจเช่นกันนะครับ